คนครับ ผมได้แล้ว นี่ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูประวัติการเก็บเพชรของผม นี่ เก็บเพชรโคตรเยอะ อ้าว ได้แล้วทุกคน ตอนแรกผมตกใจหมด ผมนึกว่าไม่ได้แล้ว อะไรครับเนี่ย กระเป๋าโคตรสวย เนี่ยทุกคน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แอร์บอร์ดไม้กวาดนี้เป็นแอร์บอร์ดย้อมแมวนะทุกคน อะไรอีกครับเนี่ย เยอะจัง นี่ทุกคน ผมได้แล้ว โอ้ ดีใจว่ะ นี่ทุกคน ผมมีอีกอย่างนี่ คือนี่ นี่ผมได้แล้ว ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูก่อน ได้อะไรบ้างครับเนี่ย โห ได้โคตรเยอะ โอ้โห เดี๋ยวผมลองมาสุ่มดูเลยนะ อ๋อ มันต้องเปลี่ยนเป็นเหรอ อ๋อ ลืมไป
จะเป็นที่
Somewhere. เดี๋ยวเอาโมโคไปแล้วกัน นี่ทุกคน นี่ สวยอยู่นี่ โอ้ย ไม่ค่อยจับเลย เอาอันนี้ นี่ ถือไป ดูดิ ดูดีมีชาติตระกูล
We all
ก็ไม่เท่
Come meet my blade.
คือผมไม่อยากได้อะไรหรอกนะ ผมแค่มาเอาไอ้เนี่ย อะไรนะ ไอ้ลูกแก้ว งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ผมเก็บโคตรนาน แล้วสุ่มเลย ได้แล้ว